ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบนะครับกับผมนะครับคุณแอปนะฮะรถยนต์มือสองนะครับ by สยามนิสสันอุบลนะครับ ข้างผมนี่นะฮะสวยหล่อเท่ขนาดไหนนะฮะ Ford Ranger นะฮะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ สองจุดสอง นะฮะ XLT นะฮะปี สองพันสิบหก นะฮะไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้น มีดียังไง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ อ่ะครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปนะครับ ข้างๆผมนี่เลยนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวนี้มีดียังไงนะฮะตัวนี้นะฮะดูโดยรวมแล้วเจ้าตลาดยังกรี๊ดนะฮะรถดีมากนะฮะไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเท่านั้น ตัวนี้เป็น Ford Ranger นะครับ สองจุดสอง นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะฮะ แล้วก็ตัวเนี้ยปีใหม่ๆเลย ต้องบอกเลยว่าปีแค่ สองพันสิบหก เองนะฮะ ไมล์เพียง หกหมื่น นะฮะ ป้ายแดงออกห้างเนี่ยก็ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ว่าง่ายๆคือขาดพันเดียว เก้าแสน ว่าง่ายๆ ตัวเนี้ยที่ลูกค้าเดิมนะฮะแต่งมาแบบแน่นๆเลยนะฮะในเรื่องของกระจังหน้าคิ้วนะฮะตัวของ อาซุ้มล้อแล้วในเรื่องของ แม็ก สิบหก นะฮะเดี๋ยวโอเคครับผมพาไปดูก่อนนิดนึงนะฮะมาตรงกระจังหน้านิดนึงผมต้องบอกนะฮะว่าตัว XLT เนี่ยตัวแรกจริงๆนะฮะตัวกระจังหน้าเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะมันจะเป็นแบบโครเมียมนะฮะเป็นแบบโครเมียมอันนี้ลูกค้าเดิมเขาเปลี่ยนมาแต่ต้องบอกก่อนนะถ้าสมมุติลูกค้าใหม่ไม่ชอบตรงเนี้ยผมเปลี่ยนให้ได้นะครับผมเปลี่ยนให้ได้เลยนะครับแล้วอย่างหนึ่งตัวเนี้ยในเรื่องของตัวไฟ นะฮะไฟหน้าเนี่ยตัวนี้มาเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับสังเกตดูได้นะฮะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วค่อนข้างใสเลยปี สิบหก นะใหม่มากๆแล้วก็มีคิ้วขอบให้ที่ลูกค้าตัดมาให้เลยตัวนี้นะครับลูกค้าติดเพิ่มนะบอกเลยตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วตัวนี้บอกเลยแน่นมากผมลองขับมาแล้วผมยังชอบเลยนะฮะขับสนุกขับมันนะฮะตัวนี้ผมบอกเลยตัวนี้นะฮะ สองจุดสอง ถึงเป็นเครื่อง สองจุดสอง ก็จริงแต่แรงม้าไม่น้อยหน้าเลยนะฮะตัวนี้คือ ให้กำลังแรงขับ แรงม้านะฮะหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าเลยก็ว่าได้นะฮะมาส่วนในเรื่องของตัวของแม็กนะฮะแม็กอันนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับในส่วนของเรื่องตัวแม็กนะฮะเรามาดูกันใกล้ๆก่อน แม็กตัวนี้เป็นขอบ สิบหก เนาะเป็นของค่ายไหนเป็นของค่าย Lenso นะฮะตัวเนี้ยนะฮะลูกค้าเปลี่ยนมาเลยนะฮะเปลี่ยนมาให้ใหม่กับยาง all terrain เป็นของ Goodrich นะฮะตัวนี้ไซส์ สองหกห้า นะฮะเจ็ดห้าสิบหก นะฮะตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าตัวเนี้ยจริงๆอ่ะลูกค้าออกมาปีหนึ่งหกเนาะลูกค้าเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นเลยแต่ถ้าดูจากสภาพยางแล้วยังใช้ได้อีกนานนะฮะอันนี้ผมบอกเลยว่า ตัวยางเนี่ยยังมีความหนานะครับแล้วยังมีขนเงาะอยู่เลยนะครับต้องบอกเลยลูกค้าวิ่งค่อนข้างน้อยนะฮะแล้วมาส่วนตรงด้านขวามือนะฮะตรงนี้ก็คือเป็นตัวคิ้วทำให้ดุขึ้นว่าตัวเนี้ยคือ Ranger เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่นะฮะนะฮะก็คือจะเอาไปแต่ง ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยลูกค้าได้ไปคือครบเลยนะฮะไม่ต้องทำอะไรนะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะตัวเนี้ยมันเป็นออโต้มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์คือเกียร์ออโต้หก speed ตัวนี้ฮะจะมีให้ตรงนี้อยู่เราก็เป็นสัญลักษณ์บอกได้คือตรงแก้มขวา แก้มซ้ายแก้มขวานะฮะแล้วในส่วนของตัวโคมโคมไฟนะฮะก็ตัดด้วยดำ คือตัวรถเนี่ยมันเป็นสีเทาแล้วต้องบอกว่าเป็น ออกเทา metallic แล้วกันค่อนข้างทำให้มีความดุของเขาไปในตัวนะฮะตัวเนี้ยมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้แล้วด้วยนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนแล้วอย่างหนึ่งตัวเนี้ยตรงข้างประตูทุกทีอ่ะตัวกันคิ้วตรงนี้ต้องบอกว่าตัวกันขอบประตูตัวนี้ลูกค้าก็ติดเพิ่มมาให้อีกมาดูนะฮะตัวเนี้ยลูกค้าติดเพิ่มมาให้สี่ข้างเลยนะครับแล้วก็มีฟิล์มที่ลูกค้าติดให้แล้วก็บวกกับคิ้วด้วยตัวนี้นะครับในส่วนของตัวกระไดข้างซ้ายขวาเราก็มีให้ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูเต็มๆก่อนรอบคันนะฮะ โอเคครับมาดูกันทางด้านหลังนะฮะต้องบอกว่าด้านหลังตัวนี้ลูกค้าติดมาให้อันนี้ผมไม่ได้เอาออกให้เนอะถ้าในกรณีลูกค้าไม่ชอบเดี๋ยวผมเอาออกให้นะฮะในส่วนของข้างท้ายนะฮะข้างท้ายก็เป็นไซส์เดียวกันนะครับเป็น All Terrain Goodrich นะครับให้แม็ก Lenso ขอบ สิบหก สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก นะฮะตัวนี้นะฮะเรามาทางด้านท้ายเนาะตัวเนี้ยด้วยการที่มันเป็นตัวยกสูงว่าง่ายว่าตัวท็อปขับสองเกียร์ออโต้นะต้องบอกก่อนตัวเนี้ยมันจะมีสัญลักษณ์สติ๊กเกอร์ว่า Highlander ตรงนี้นะครับ นะฮะในส่วนของไฟท้ายข้อไฟท้ายยังไม่พอลูกค้าก็จัดมาตัวข้อไฟท้ายให้ดูดุดันมากขึ้นกับสีรถนะฮะค่อนข้างลงตัวและเข้ากันมากๆนะฮะดูนะฮะไฟแต่ละดวงยังใสอยู่เลยลูกค้าใช้น้อยมากเดี๋ยวยังไงผมให้มาดูตัว book service คือลูกค้าเนี่ยเพิ่งเข้าศูนย์เมื่อเดือนห้านี้เองเดือนนี้คือเดือนเจ็ดนะผมบอกเลยผมเพิ่งได้รถมาเมื่อวานนะครับนะฮะมาดูทางด้านท้ายนะฮะทางด้านท้ายนะฮะตรงนี้นะฮะก็จะมี wording นะฮะเป็นตัวโลโก้ของ Ford นะฮะตัวนี้อย่างที่ผมบอกเนอะเป็นรุ่นของ XLT ตัวนี้นะฮะเป็นตัวท็อปขับสองเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ในเรื่องของ Ranger ตรงนี้นะฮะนะครับตัวข้างด้านท้ายนะฮะติดเซ็นเซอร์มาแล้วสี่จุดนะฮะค่อนข้างครบเลยนะฮะค่อนข้างครบแล้วผมต้องบอกเลยนะอย่างตัวท้ายเนี่ยนะฮะ ดูร่องนะฮะ ดูร่องตรง liner นะฮะอันเนี้ยคือยังเดิมๆลูกค้าไม่ค่อยได้ทุกเลยผมบอกเลยลูกค้าเนี่ยยังไม่ค่อยได้ทุกเลยนะฮะตรงนี้รถเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ไม่มีแวตนะมันเป็นรถบ้านนะฮะลูกค้าจะตัดสดหรือจะผ่อนเราก็มีบริการให้นะฮะและอีกอย่างหนึ่งผมอยากให้ดูในตัวจุดอาร์คนะฮะแต่ละจุด นะครับยังเดิมๆนะฮะยังกลมๆนะฮะมีติ๊กอาร์คของลงมาจากโรงงานอันนี้ยังเดิมๆนะผมบอกเลยค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะแล้วในส่วนของทางด้านขวาอันนะฮะอยากให้ดูทุกจุดนะตรงนี้ตรงด้านท้ายเนี่ยมันมีไฟสำหรับอ่าเขาเรียกว่าอะไรไฟดวงที่สามสำหรับด้านท้ายด้วยนะฮะตรงนี้นะครับผมโอเคครับมาส่วนทางด้านขวานะอย่างที่ผมบอกเนะซุ้มล้อมาให้หมดเลยสี่ข้างนะฮะดุดันมากนะฮะกับ ล้อแม็กเลนโซ่นะฮะสี่ตัวนะฮะอันเนี้ยผมอยากให้ดูทั้งสี่ข้างก่อนเนอะก่อนที่ผมจะไปรีวิวข้างในโอเคครับเดี๋ยวยังไงเห็นสภาพแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวข้างในกัน โอเคครับมาส่วนกันทางของด้านในนะฮะผมบอกก่อนอันนี้ผมขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงเพราะผมค่อนข้างร้อนเนาะดูข้างในมาเริ่มกันที่พวงมาลัยก่อนพวงมาลัยเนี่ยเป็นหนังแท้นะอันเนี้ยหนังแท้ลูกค้าใช้มาเนี่ยค่อนข้างดูแลเลยนะครับไม่มีริ้วรอยนะฮะเรามาส่วนในส่วนของด้านขวาเนาะด้านขวาเนี่ยเป็นตัวปรับนะฮะมีบลูทูธให้นะฮะในเรื่องของการสั่งการด้วยเสียงก็มีให้นะฮะลดเสียงเพิ่มเสียงวางสายรับสายก็มีให้ส่วนของด้านขวาตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น Cruise Control ตัวนี้เราก็มีให้นะฮะจับความเร็วของคันข้างหน้านะครับตัวนี้เราก็มีให้นะครับตรงนี้อย่างที่ผมบอกเนะผมชอบอะไรคือผมชอบตัวนี้นะฮะมีเสา A นะฮะเสา A ตรงนี้คือเราให้มาทั้งสองท่านสองสองข้างเลยของค่าย Ford เนี่ยค่อนข้างแบบบอกเลยไม่งกเสานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง power outlet นี่คืออันนี้ก็ใช้ได้เลยนะน้องๆนาวาร่าอย่างที่ผมรีวิวถ้านาวาร่าเนี่ยก็คือ power outlet เนี่ยค่อนข้างประมาณ สามถึงสี่ ตัวเลยนะแต่ตัวเนี้ยให้มาสามตัวเหมือนกันนะผมบอกเลยเนี่ย power outlet เนาะตัวนี้ สิบสอง โวลต์นะฮะมีหนึ่ง สองนะฮะแล้วรู้สึกจะมีด้านหลังอีกข้างหนึ่งนะฮะมาส่วนของตัว entertainment ตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มีอะไรมั่งตัวนี้เป็นตัวเล่น ซี ดี เนาะของเดิมเขาก็มีอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังก่อนไม่มีเพลงเลยเหรอ แต่ผมให้ดูแล้วกันว่าใช้ได้โอเคเนาะประมาณนี้นะครับแล้วในส่วนของแอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นแอร์แบบ manual นะฮะตรงนี้เป็นไฟนะฮะปรับประมาณนี้เลยนะครับองศาของแอร์นะครับตรงนี้ก็ปรับได้นะครับตรงนี้นะครับผมก็คือตัวนี้เรียบๆไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็มาตรงนี้ก็คือว่าเป็นกล้องด้านหน้าผมบอกเลยว่าลูกค้าด้านท่านท่านที่แล้วนะฮะไม่ได้เอาออกเนี่ยจริงๆไม่ใช่หรอกผมขอไว้ด้วยแหละ เอาจริงตัวนี้บอกเลยว่าหลายพันเนาะผมบอกเลยนะฮะตัวนี้อีกอย่างหนึ่งผมก็ลืมบอกตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันมีเซ็นเซอร์ข้างหลังด้วยเวลาผมกด R ปุ๊บนะฮะมันก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ข้างหลังแล้วสี่จุดบอกตำแหน่งอย่างนี้นะครับตัวนี้นะครับผมผมทำให้ดูแล้วแต่อย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปก็คือในตัวของเรือนไมล์นะฮะผมบอกก่อนว่าตัวเรือนไมล์ผมอยากให้เห็นมากเลยดูนะครับตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยนะครับ หกหมื่น ห้าพันแปดร้อยแปดสิบหก กิโลเท่านั้น ผมบอกเลยลูกค้าค่อนข้างรักษารถมากนะฮะผมบอกเลยลูกค้ารักษารถมากนะครับเนี่ยผมมี book service นะครับตลอดอายุการใช้งานของลูกค้าเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพามาดูนะครับแล้วในส่วนของตัวเก็บแว่นกันแดดก็ปกติใช้งานได้ปกตินะฮะตัวนี้ไฟด้านซ้ายด้านขวาใช้งานได้ปกตินะฮะฝ้าเพดานสะอาดมากผมบอกเลยตัวนี้นะผมบอกเลยขับ ผมขับเองผมยังชอบนะฮะผมบอกเลยผมขับเองยังชอบลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้มี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับมี ยู เอส บี ให้แล้วตรงนี้ด้วยนะครับลึกๆไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่าอ่าโอเคนะเห็นตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะหก speed นะฮะมาด้วยชุดหุ้มหนังนะครับมีขีดลายสีเทาด้วยนะฮะให้ look ดูสปอร์ตมากขึ้นค่อนข้างดูดีเลยเก็บงานค่อนข้างดูดีเลยนะตัวนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ผมต้องบอกว่าอย่างตัวนะครับ ล็อกอะไรก็ค่อนข้างลงตัวเลยนะครับด้านข้างอันนี้เป็นผ้านะฮะอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าข้อดีของผ้ามันก็มีนะไม่ร้อนนะฮะแล้วก็มีกระจกไฟฟ้าเป็นออโต้สำหรับคนขับนะครับแล้วก็ลำโพงหกทิศทางของตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะเรามาต่อกันในจุดของเม็ดอาร์คนะฮะมาดูใกล้ๆเลยจริงๆอยากให้ลูกค้าดูมากนะฮะตัวนี้ยังเดิมๆนะฮะน็อตยังเดิมๆนะฮะป้ายจากโรงงานนะครับตัว wording ยังครบนะฮะป้ายจากโรงงานไม่มีอุบัติเหตุเลยนะผมบอกเลยนะฮะคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะฮะตัว scuff plate Ranger ก็สวยงามนะฮะลูกค้าไม่ค่อยได้เหยียบย่ำเท่าไหร่นะฮะยังดูใหม่เอี่ยมเลยนะฮะตรงนี้ผมบอกเลยค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะคันนี้นะผมอยากให้ดูอย่างหนึ่งก็คือตัว เม็ดอาร์คนะฮะตัวนี้ นะครับสังเกตนะฮะเม็ดอาร์คของเขามีมีค่ายเนี่ยอะไรที่ผมสังเกตนะตัวเม็ดอาร์คก็จะมีลูกศร ออกไปนะฮะของของ Ford มันจะเป็นอย่างนี้เนอะลูกศรทิ่มออกไปนะฮะอยากให้ดูเลยเม็ดเรียงสวยมากๆกิ๊บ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 นะฮะตรงนี้อยากให้ลูกค้าดูว่าเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุนะผมบอกเลยถ้ามีอุบัติเหตุนี่คือผมรับซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้ นะครับตัวนี้อ่าอย่างที่ผมบอกใช้น้อยเนาะยังไงเดี๋ยวผมพามารีวิวดูตรงนี้ต่อนะครับในส่วนของกระบะด้านหลังบอกเลยรถคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ ก็มันจะบอกว่าเป็นรถครอบครัวก็ได้ด้วยนะครับขึ้นใช้งานค่อนข้างสบายอย่างที่ผมเห็นเนาะนะฮะนะฮะ legroom มีค่อนข้างมีพื้นที่เลยนะฮะถึงหลังจะชันไปนิดนึงแต่ผมบอกเลยว่า ไม่น้อยหน้า เอส ยู วี แล้วกันอย่างที่ผมบอกนะฮะข้างหลังข้างหลังตัวเนี้ยมาดูมาดูตัวนี้มีมีตัว power outlet ให้อีกตันหนึ่งนะฮะ power outlet มีทั้งหมดอยู่สามตัวค่อนข้างสะดวกสบายเลยตรงนี้นะฮะ นะครับมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คตัวนี้ก่อนมาเรามาดูให้ลูกค้าดูเม็ดอาร์คข้างหลังข้างหลังเลยนะครับตรงนี้ นะครับ อ่านะครับแต่ละจุดนิ่งๆเลยเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูอีกนะฮะ ตัวนี้นะฮะนะฮะผมอยากให้ดูนะฮะผมสังเกตหลายค่ายแล้วมีของ Ford เนี่ยแหละมันจะเป็นลูกศรทิ่มออกเนี่ยแหละเนี่ยโอเคนะ นะครับผมอยากให้ดูอยากให้ดูของเราเดิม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 กิ๊บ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 นะฮะคันนี้คันนี้เลยบอกว่าลูกค้าเนี่ยคือมือเดียวนะครับมือเดียวว่าง่ายว่าออกป้ายแดงมาแล้วมาขายให้เรานะครับตรงนี้ผมบอกก่อนเดี๋ยวผมในเมื่อผมพามาดูทางด้านขวาแล้วเดี๋ยวด้านซ้ายผมพาไปดูด้วยโอเคครับ นะฮะ โอเคพามาดูทางด้านนี้ต่อนะฮะในเมื่อเราให้ดูแล้วก็ต้องให้ดูทุกด้านนะครับตัวนี้นะฮะอย่างที่บอกเนาะ เส้นสายเขามาดีเลยนะฮะหล่อเลยผมบอกเลยใครได้คันนี้ไปค่อนข้างคุ้มเลย นะตัวนี้ของแต่งมาเต็มนะฮะ ยาง all terrain นะครับแม็ก Lenso นะครับไมล์เพียง หกหมื่น นะฮะเหมือนได้ใหม่เลยผมบอกเลยเหมือนได้ใหม่นะครับ แล้วมาดูตรงนี้ต่อก่อนที่จะไปจบกันที่ห้องเครื่องเนาะนะฮะผมให้ดูเลยเนี่ยน็อตแต่ละจุดยังไม่เคลื่อนเลยนะฮะยังใสๆ wording ยังอยู่ครบนะครับนะฮะตัวรอยปากกาขีดจากโรงงานเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ให้ดูต่ออ่ะมานะฮะ ตัวนี้นะครับอยากให้ดูร่องนะฮะ ต่างๆนะครับตรงเสาตรงจุดเชื่อมต่างๆนะครับตรงนี้รถค่อนข้างเดิมเลยนะครับผมบอกเลยค่อนข้างเท่มากๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปต่อตรงห้องเครื่องต่อโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวมาต่อในส่วนของห้องเครื่องนะฮะสำหรับรถสัญชาติอเมริกันคันนี้นะฮะมาต่อที่ห้องเครื่องเลยอย่างที่ผมบอกนะเครื่องอันเนี้ยถึงให้มาแค่ สองจุดสอง นะบอกเลยนะ แรงมากนะฮะตัวเนี้ยนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับถ้าถามคือตัวเนี้ยผมอยากให้ดูอะไรเอ่ยผมอยากให้ดูตรงเม็ดอาร์ตต่างๆนะฮะเส้นสายเขามาดีนะฮะเส้นสายเขามาดีเลยนะฮะเดิมๆแก้มซ้ายยังเดิมนะฮะรูกลมรูกลมนะครับคานหน้าก็ยังเดิมๆเลยนะฮะพลาสติก แล้วก็ตัวสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะครับตัวนี้เส้นสายเขายังดูดีเลยนะครับนะครับตัวนี้ไม่มีอุบัติเหตุผมชัวร์ๆเลยนะฮะตัวนี้ผมรับประกันเลยนะครับ นะฮะเม็ดอาร์คยังไม่ได้ไขสักจุดผมบอกเลยคันนี้ค่อนข้างคุ้มค่ามากในส่วนของฝากระโปรงนะฮะในส่วนของฝากระโปรงตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะฮะยังมาจากโรงงานเดิมๆนะครับตัวนี้นะฮะนะฮะตัวล็อกนะฮะก็ยังเป็นอ่าเป็นเลข number series นะฮะปั๊ม Ford นะฮะตัวนี้นะฮะตัวนี้ยังเดิมๆนะฮะผมบอกเลยคันนี้เดิมๆมากนะฮะอย่างที่ผมบอกเนี่ยคันเนี้ยคือถ้าลูกค้าได้ไปเนี่ยค่อนข้างคุ้มคุณไม่ต้องทำอะไรนะครับและอีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ย book service มีให้ครบนะครับ book service มีให้ครบ กุญแจนะฮะมีมีกุญแจสำรองให้ตัวเนี้ยก็มี manual นะฮะคู่มือกับสมุดรับประกัน เมื่อกี้อย่างที่เราดูในต้นคลิปเนอะคือลูกค้าเนี่ยคันเนี่ย ไมล์เพิ่งประมาณ หกหมื่นห้าพัน นะครับผมต้องให้ดูก่อนว่าตัวลูกค้าเองเนี่ย เช็คมาเนาะ เข้าศูนย์นะฮะบริการตลอดดูครั้งล่าสุดแล้วกัน ครั้งล่าสุดเมื่อเดือนห้าที่ผ่านมาเนี่ยวันที่แปดเดือนห้านะฮะปีนี้เลยสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะเข้าที่ไหนเอ่ย อี เอส จี นะฮะที่ไหนไม่รู้นั่นแหละผมเห็นละไมล์ล่าสุดคือเท่าไหร่ หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะบอกเลยว่าคันนี้ยังขับได้ยาวๆนะฮะคือบอกเลยนะฮะคันนี้สมบูรณ์มากจริงๆนะครับคลิปมาแล้วนะฮะจะท้ายคลิปมาแล้วผมบอกนิดนึงคือคันนี้จริงๆผมอะผมจะตั้งประมาณสัก ห้าแสนห้าหมื่น เนอะแต่สำหรับคลิปเนี่ยเลยผมให้พิเศษเลยนะผมให้พิเศษ เห็นรถแล้วนะครับเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะฮะคันนี้ราคาเล้าๆเลยนะครับผมให้เลยนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำอีกรอบนะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคือใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อมาเลยนะเบอร์ผมนะศูนย์ แปด สองนะฮะสาม สี่ เก้า หก สาม หก สี่นะครับคุณแอปนะครับหรือเบอร์คุณหนุ่มนะฮะมีที่อยู่ตามด้านล่างนะครับหรือจะทักเพจทางบริษัทเราก็ได้นะครับตรงนี้ยังไงก็ตามนะฮะผมฝากไว้ท้ายคลิปนิดนึงนะฮะลูกค้าท่านไหนสำหรับเพจมือสองนะครับอยากให้ผมหรือคุณหนุ่มนะฮะรีวิวรถคันไหนสามารถฝากคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะเดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ท่านผู้ชมนะครับยังไงก็ตามนะครับท้ายคลิปนี้นะครับฝากทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองในสภาวะโควิดด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะฮะกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆและเป็นกำลังใจให้ผมกับทีมงานทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมขอร้องเนาะนะครับขอบคุณมากครับ